สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนสามส่วนนะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบนะคะ ที่ลูกค้าที่แม่ค้าใส่คือเป็นลูกไม้ใยบวบนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้ใยบวบ ลูกไม้ใยบวบจะไม่มีฟุ้งฟิ้งลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้ใยบวบ มีไซส์ตั้งแต่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบสอง นะคะ ไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ราคาตัวละ หนึ่งพัน บาท สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีขาวค่ะ ไซส์ สามสิบแปด มีหลายสีนะคะ คุณลูกค้ามีสายมีหลายสีจับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สีกะปิค่ะ เวลาลูกค้าสั่งแม่ค้าก็บอกว่าลูกไม้ใยบวบนะคะ สีอะไรก็แจ้งได้ค่ะ แล้วก็ลายผ้านะคะ แม่ค้าขออนุญาตคะลายให้ไปนะคะ เพราะว่าบางลายนะคะ บางลายแม่ค้าอาจจะสมมติแม่ค้าสามแปดสามแปดสีเขียวอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะได้สีเขียวแต่เป็นลายอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสีเขียวเหมือนกันนะคะ หรือว่าไซส์สีขาวอย่างเงี้ยค่ะ สีขาวที่แม่ค้าใส่ใช่ไหมคะ ไซส์สี่สิบอาจจะเป็นอีกลายนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้เป็นลูกไม้ใยบวบเหมือนกัน ทรงเหมือนกัน รูปทรงอ่ะเหมือนกันนะคะ ไซส์เหมือนกัน สีอาจจะสีเดียวกัน แต่ว่าลายอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าขายของหน้าร้านไง บางทีเราลายเนี้ยเราอาจจะหมดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่สียังไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สีโอรส แล้วก็สีดำ นะคะ สีแดง มีสีฟ้า สีครีม สีฟ้า สีครีม สีเปลือกไข่ สีชมพูนู้สีเยอะมากๆ สี คือสีเยอะมากๆคุณลูกค้าจ๋า แต่ถ้าลูกค้าอยากได้สีอะไรนะคะ แจ้งแม่ค้าได้นะคะ แต่ว่าไซส์อยากได้สีอะไร ไซส์อะไรนะคะ แจ้งแม่ค้าได้เลย แม่ค้ายินดีให้บริการนะคะ คุณลูกค้าแม่ค้าเป็นสินค้าหน้าร้าน เอาสินค้าหน้าร้านไปส่งลูกค้าออนไลน์ บางทีเราอาจจะ เราอาจจะได้สมมติว่าเนี่ย อย่างสมมติว่าคุณอยากได้สีขาวลายที่แม่ค้าใส่นะคะเนาะ อาจจะได้สีขาวแต่ว่าไซส์สี่สิบหกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไซส์สี่สิบสี่เงี้ยค่ะ บางทีมันหมดนะ อาจจะได้สีขาวเหมือนกันนะคะ คอเหมือนกัน แขนเหมือนกัน แต่ว่าสีสีค่ะลายผ้านะคะ อาจจะได้คนละลายนะคะ เพราะว่าลายผ้าส่วนใหญ่จะมันหมด แม่ค้าก็จะเติมลายใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็ลายใหม่บางทีแม่ค้ายกไม่ทัน หรือว่ารีวิวให้ลูกค้าไม่ทันมันหมดซะก่อนนะคะ หรือบางทีอ่ะรีวิวไปแล้วเอามาใหม่ยังไม่ทันรีวิวเอาจะหมดอีกละอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เพราะเราขายของหน้าร้านต้องขออนุญาตเรื่องลายผ้านิดนึงนะคะ แต่สีคือจะได้ตรงๆได้เหมือนเดิม สีเหมือนเดิม ไซส์เหมือนเดิม นะคะ สีเหมือนเดิม ไซส์เหมือนเดิมนะคะ ราคาเหมือนเดิม แต่ลายผ้าอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะของเราเป็นสินค้าหน้าร้าน เราเราทำมาบางทีบางอย่างตัดมา แล้วก็หมดแล้วตัดลายใหม่มาอะไรเงี้ย ก็จะได้ลายใหม่ลายใหม่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ใจ ขอบคุณมากๆค่ะที่แชร์ให้กัน ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ